โอเค เสร็จแล้วเหรอ พี่โพสยัง เสร็จแล้วทุกคน พี่โพสยังครับโพสแล้วโพสแล้วไปเม้นเลยไปเม้นเลย เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว พี่บอกแล้วเล่นในไหนครับ ผมขอ Robux ได้ครับ มาเดี๋ยวรีให้มา โอ้ปวดหัววะ ปวดหัวนะครับรีเซิร์ฟเมื่อไหร่ครับนี่พี่จะรีให้แล้ว ขอคนละ1ไลค์1แชร์หน่อยครับอันไหนครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ให้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคนดู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วันนี้แจก Robux นะวันนี้นะ คนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ พี่หน่อยแล้วกัน ใครตีรอตีอะไรอยู่ก็บอกพี่ได้นะ พี่ขอ Robux 100ทำไงครับถึงจะได้ Robux ครับไปโพสครับไปโพส ยูรุแจกตอนไหนครับพี่ชายยูรุแจกตอนไหน10,000 sub ครับเดี๋ยว9,000 sub เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ดิสให้